ตอนแรกอะคำว่าชาไทยอะไม่ไม่มีคนใช้นะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนคนก็จะเรียกชาดำ ชาซีลอนบ้าง ชาฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ คำว่าชาไทยไม่ได้เป็นคำที่ใช้หลากหลาย แต่ว่าเราอะพัฒนาสูตรให้มันเป็นเอกลักษณ์ของเราเองเงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เขาอยากจะเน้นว่าเออชาตรามือนี่มันมีเอกลักษณ์รสชาติที่มันไม่เหมือนใคร แล้วก็ผลิตในไทย เขาก็เลยเลือกที่จะใช้คำว่าชาไทย ย้อนกลับไปนะคะ รุ่นหนึ่งคือเป็น พี่พี่ชายของอากงแพรวค่ะ เขาเป็นคนเริ่มธุรกิจชา คือตอนแรกทำทำชา แล้วก็ย้ายมาที่เมืองไทย แล้วก็ทำธุรกิจชาที่นี่ทำเหมือนเป็นกงสีอย่างเงี้ยค่ะ สมัยก่อนเนาะย้อนไป เจ็ดสิบแปดสิบ ปีที่แล้ว คนเชื้อสายจีนนะคะเขาก็ยังเหมือนทานชาชาร้อนที่แบบ กินตามบ้านตามร้านอาหาร เขาก็จะเสิร์ฟชาร้อนให้กับลูกค้า แต่ว่ายุคมันก็เปลี่ยนไปค่ะ เริ่มมีน้ำเปล่าที่บรรจุขวดเข้ามา ร้าน อาหารเขาก็จะใช้ น้ำดื่มแทนชาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บวกกับ วัฒนธรรมการดื่มชาร้อนมันก็ น้อยลงน้อยลงคือคนดื่มน้อยลง มีการดื่มกาแฟมากขึ้น ทางเราก็เลยปรับเปลี่ยนไปเน้นเรื่องชาชงมากขึ้น ก็คือชาที่ใส่นมน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกอะคำว่าชาไทยอะไม่ไม่มีคนใช้นะคะ คนคนไทยส่วนใหญ่จะเรียกชาดำ ชาซีลอนบ้าง ชาฝรั่งอะไรเงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่เขาอยากจะ เหมือนเน้นว่าเออชาตรามือนี่มันมีเอกลักษณ์รสชาติกลิ่นที่มันไม่เหมือนใคร แล้วก็ผลิตในไทย เขาก็เลยเลือกที่จะใช้คำว่าชาไทยสำหรับสินค้าเนี้ยค่ะ ล่าสุดก็คือ ชาไทยก็ ติดอันดับเครื่องดื่ม นอนแอลกอฮอล์ที่ ยอดนิยมของ Taste Atlas เป็นอันดับที่เจ็ด ซึ่งมันก็ <laughs> เป็นสิ่งที่เราภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเห็นก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ปั้นธุรกิจตรงนี้มา มันก็มีช่วง ขึ้นลงของชานะคะ แต่ว่าตั้งแต่ที่เราเด็กๆอะเราก็เห็นเหมือนท่านแบบ พยายามปรับปรุงพัฒนาตัวตัวชาตัวเนี้ยให้มันเป็นที่นิยมมากขึ้น เห็นแบบความความตั้งใจอะค่ะ ไม่ใช่แบบเออทำทำแล้วก็ถอย ก็คือใช้ความอดทน ใช้ความยึดมั่นในอุดมคติแล้วก็ทำมันอะ คือจะเน้นทำผลิตชาแล้วก็จัดจำหน่ายชา แต่ว่า ช่วงที่เรามาทำก็คือจะเริ่ม เปิดหน้าร้านจำหน่ายเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนมันไม่ได้มียี่ห้อนะคะ คือมันเป็นภาพที่อยู่บนฉลาก คนก็เห็นโลโก้เป็นรูปอะไรก็เรียกอย่างนั้น มันเป็นรูปมือค่ะ มันแปลว่าเออสินค้าที่อร่อย สินค้าคุณภาพดี คนก็เรียกชาตรามือ ก็เลยกลายเป็นชื่อชาตรามือค่ะ จริงๆเมื่อก่อนมีคนเรียกชาตากาตาเหรียญ เพราะว่าข้างหลังซองมันมี กาน้ำชาอยู่บนใบไม้ อยู่บนใบชาค่ะ พอเรียนด้านบัญชีจาก ธรรมศาสตร์ คือจบป.ตรีก็เริ่มทำงาน ข้างนอกก่อนทำบริษัท เค พี เอ็ม จี เป็นบริษัทด้านบัญชีอะค่ะ แต่ทำไม่นาน ไม่กี่เดือน คุณพ่อก็ให้มาทำที่บ้าน เพราะว่าตอนนั้นเริ่มทำธุรกิจหน้าร้าน จริงๆ จริงๆก็อยากทำธุรกิจนะคะ ตอนเด็กๆอยากเป็นนักบินอวกาศ แต่ว่าโตขึ้นก็แบบเห็นเห็นด้านคุณพ่อแม่ทำธุรกิจ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำ แล้วก็เลยเลือกเลือกเรียนสายเนี้ยค่ะ อยากทำอะไรที่เกี่ยวกับ ธุรกิจกับต่างประเทศ ในช่วงของรุ่นพ่อรุ่นแม่ เริ่มออกงานมากขึ้น พอออกงานมากขึ้นก็เออเปิดร้าน คุณพ่อคุณแม่เขาอยากจะให้ทำธุรกิจเสริมต่อยอดเพื่อที่ลูกค้าค่ะ เขาจะได้รู้จักแบรนด์มากขึ้น แล้วก็เหมือน ได้ลองสินค้าอื่นๆ นอกจากชาไทย มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของธุรกิจ จำหน่ายเครื่องดื่มเนี้ยค่ะ ช่วงนั้นพอมาเริ่มออกห้างบ้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่ามันก็ ก็ท้าทายตรงที่ว่า เราตั้งธุรกิจอีกอันหนึ่งขึ้นมาโดยที่เราก็ต้องลงมือทำ ทั้งหมดเองเลย ตั้งแต่ต้นค่ะเหมือนเราก็เรียนรู้ไปทำไปเรียนรู้แล้วก็ไปชงชาเองไปแบบ ก็คือเหมือนเป็นพนักงานเลยเราผลิต ชา หลากหลายมากแล้วก็ชากุหลาบก็คือเป็นสูตรที่คุณพ่อทำอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้จัดจำหน่าย ตอนนั้นเราก็เลยคิดกันว่าเออ อยากจะออก เหมือน seasonal menu ที่ ที่ให้คนได้ ได้ลองเพราะว่าชากุหลาบเมื่อก่อนส่วนใหญ่มันจะเป็นชาที่ราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ไม่ได้นิยมมาดื่มแบบเป็นใส่นมใส่น้ำตาลคิดกันว่าเออเอามาละให้ ให้คนได้ลองในราคาที่แบบจับต้องได้กินง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยออกมาเป็นชากุหลาบ ค่ะ ด้านภาพภาพลักษณ์ของแบรนด์นะคะเราก็จะได้ feedback จากลูกค้าแบบ เออเฮ้ยเห็นตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กนะคนที่พูดคืออายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะเออคือคนมาพูดเยอะมากนี่กับเราเราเราดีใจนะคะที่แบบเออคนรู้จักแบรนด์เราแต่ว่าอีกมุมหนึ่งว่าเอ๊ะ เขาเหมือนรู้จักแบรนด์ในภาพอดีต ที่เหมือนไม่ได้เห็นมานาน ค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะปรับให้ภาพของแบรนด์เนี่ยมัน ทันสมัยไม่ได้แบบเป็นสิ่งที่แบบเกิดขึ้นในอดีตแล้วก็เหมือนเป็นความทรงจำเราก็ต้องพยายาม ปรับ การตกแต่งหรือว่ารูปแบบของแก้วหรือว่าเมนูที่คนคนสมัยนี้รู้สึกว่าเออมันอยู่ในชีวิตประจำวันได้สื่อสารกับคนยุคใหม่ได้เราก็จะเอาสินค้าที่เราผลิตอยู่แล้วมามาปรับปรับปรุงหรือว่าเป็น ทำเป็นเครื่องดื่มอย่างเงี้ยค่ะลองทำไอติมเพราะว่าเราอยากจะให้ลูกค้าได้เห็นว่าไอตัวชาเนี่ยนอกจากจะทำเครื่องดื่มได้มันก็ทำเป็นไอติมได้ทำเป็นขนมได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำเป็น ชาลาเต้ ซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะอย่างล่าสุดก็มีแบบวีแกนอะไรเงี้ยค่ะส่วนในต่างประเทศอะค่ะตอนนี้เราก็ไปไปมาแล้วค่ะอย่างเช่น ล่าสุดก็คือฟิลิปปินส์แล้วก็ มีพม่ามีจีน กำลังจะเปิดที่เวียดนามเพื่อเพื่อรองรับความต้องการให้คนรู้จัก ชาไทยมากขึ้นค่ะ